เอาละครับ สวัสดีครับวันนี้ อืม มีรถจบสวยอีกคันหนึ่งนะครับ สวยไม่สวย อยากให้เพื่อนๆชมนะครับผม อ่า อ่า จังหวะดีๆครับฝนตกมาแล้วชุ่มฉ่ำนะครับ อืม นะครับ เป็น Toyota Tiger คันนี้ สี่ ประตูครับ เป็น สี่คูณสี่ โดยกำเนิดนะครับ อืม เราได้จัดทำ อืม วางคานเป็นวางคาน vx แปดสิบ ครับ อ่า เดี๋ยวระหว่างนี้ก็ ผมจะเล่าไปก็คือรายละเอียดก็ ก็จะลึกนิดนึงนะครับ เพื่อนๆคันนี้ อ่า เพื่อนๆชมที่รอบๆตัวรถไปก่อนครับ คันนี้ยางได้เป็นยาง สามหนึ่งห้าทับเจ็ดห้า อาร์ สิบหก นะครับ อ่า อ่า กระทะล้อได้เป็น สิบหกคูณแปดลบศูนย์นะครับสำหรับคาน วี เอ็กซ์ ก็จะแมทแล้วลงตัวเลยครับผมเพื่อนๆ อ่า นะครับ เพื่อนๆชมที่รอบๆตัวรถก่อนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ารายละเอียดลึกได้อะไรบ้างนะครับ คันนี้จัดทรงแบบว่าให้มุดนะครับ อืม ไม่เอาลอยนะครับ อ่า เป็นลิงขับดีเยี่ยมนะครับ เป็นชุดวางคานสำเร็จรูปของเรานะครับ อ่า ชุดนี้ก็จัดให้หล่อๆไปเลยนะครับ อืม เพื่อนๆชมที่มุมแคมเบอร์ครับ อืม เดี๋ยวดูที่รอบๆตัวรถก่อนครับ แล้วก็รายละเอียดแล้ว เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่าได้อะไรไปบ้างนะครับ อืม วันนี้ฝนตกนายแบบไม่ทำงานครับ อืม เปลี่ยนบรรยากาศฝนตกบ้าง เอาละครับ เริ่มต้นจากข้างหน้าครับ ว่าได้อะไรบ้างนะครับ อืม โช้คได้เป็น sub tank ปรับแปดระดับของ Profender ครับ อืม สปริงเป็น vx แปดสิบ นะครับ โอเค ดูพระเอกงานของเราครับ อ่า ชุด arm นี้เป็น arm ที่เราคิดแล้วก็สร้างขึ้นมานะครับ ให้รองรับกับ หน้าอกที่เรา สร้างขึ้น ตัวนี้เป็นหน้าอกก็คือที่เรียกว่าเป็นคานเกียร์นะครับ รองรับกับชุด arm นะครับ งานนะกึ่งน็อกดาวน์ครับ จัดขันน็อตได้นะครับ อ่า arm นี้หนาแข็งแรงครับเพื่อนๆอืม มาดูพระเอกของงานเราอีกครั้งอีกตัวหนึ่งนะครับสำหรับชุดช่วงล่าง ชุดนี้เป็นกันสะบัดไนโตรเจนครับผมคู่นะครับ วางเป็นสะบัดกันสะบัดคู่ซ้ายขวานะครับ อ่า นะครับ รายละเอียดของงานจัดให้ลง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อืม อ่า เพื่อนๆชมที่กระปุก power อีกตัวครับ กระปุก power เป็น vx แปดสิบ ครับ อืม นะครับ องศานะครับ เพื่อนๆชมที่หน้า องศานะครับ นี่เลยครับ จัดให้ อ่า นะครับ เอาละครับ ดูตัวงานเนียบๆของเราอีกตัวนึงครับ ตัวนี้เป็นขาไก่ยกองศานะครับ ฝากและยึดน็อตและล็อกนะครับ อืม โอเค เอาพระเอกงานอีกตัวครับเพื่อน ชุดนี้เป็นกันชนหน้าที่เราสร้างขึ้นให้สำหรับ Tiger โดยเฉพาะครับ อ่ารองรับกับ winch ตัวใหญ่ครับ อืม นะครับ ก็เป็นแนวทางที่เพื่อนๆจะ แต่งให้ สวยแล้วก็ นะฮะ อ่า โอเค รายละเอียดลึกก็ ประมาณนี้อ่าดูข้างหลังอีกนิดนึงครับ ข้างหลังอีกนิดนึงครับ อืม นี่เลยครับ เป็นโช้ค sub tank ปรับแปดระดับ อ่า ดูข้างหลัง ข้างหลังก็เป็นก้อนรองปรับองศานะครับ แล้วก็มีอะแดปเตอร์เพลากลางให้นะครับ อ่า ก็ มีอะไรอีก มี spacer รองล้อให้ห่างออกมารับกับคานหน้าที่กว้างนะครับ อืม สมบูรณ์แบบครับสำหรับ Tiger สี่คูณสี่คันนี้ พร้อมลุย ขอบคุณครับ